สวัสดีครับผมตัวตึงบอลเต็งหนึ่งทีนะครับผมหยิบมาฝากกันหนึ่งคู่สั้นนะครับประจำวันอังคารที่2ธันวาคมปี2568นะฮะและที่ผมหยิบมาฝากเราก็จะไปกันในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งจะเป็นหน้าฟูแล่มเปิดบ้านจับแมนซิตี้ในเวลา 2:30 สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านฟูแล่มนะฮะผลงาน4นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมถ้าตัดภาพไปที่ผลงานในบ้านถือว่าค่อนข้างจะตึงเปี้ยเลยนะครับโดยที่10นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาแพ้เพียงแค่1ครั้งซึ่งจะเป็นนัดที่แพ้อาร์เซนอลไปนัดที่1-0แล้วก็ทางฝั่งของแมนซิตี้นะฮะนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแอบเละเทะอยู่เหมือนกันนะฮะโดยการที่พวกเขาเปิดบ้านชนะลีดไปนะครับผมที่3-2เลยนะครับและแถมผลงาน2นัดก่อนนั้นนะฮะพวกเขาก็เหมาแพ้ไปอีก2ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิลใน 2-1 แล้วก็เปิดบ้านแพ้เรเวอร์คูเซ่นไปนะฮะที่ 2-0 และฟอร์มนอกบ้านของพวกเขานะครับที่3นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีแพ้แอสตันวิลล่าที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลใน 2-1 แต่ว่าเรามาดูตาม Head to Head นะฮะก็เหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมทางฝั่งฟูแล่มไม่สามารถยันเสมอหรือว่าชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้บ้างก็ตามนะครับผมแต่ผมก็มองว่านัดนี้น่าจะลำบากอยู่พอสมควรนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของแมนซิตี้นะครับผมไปที่ .75 นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับผมที่อยากดูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็สามารถมารับชมในช่องตัวตึงบอลเต็งกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากคลิปสั้นวันนี้ถูกใจฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะขอบคุณครับ